เรียกเอากับคู่กรณีก็โยนให้ประกันประกันก็ยืนคำเดียวว่าจ่ายแค่ค่าจอดคู่กรณีบอกว่าทำประกันชั้นหนึ่งไว้แล้วก็เรียกเอากับประกันสิถ้างั้นจะทำประกันชั้นหนึ่งไว้ทำไม สวัสดีครับก็ฝากติดตามเพจศูนย์วัตถุมงคลคู่บุญคู่บารมีได้ของแท้ได้ของมงคลไม่ต้องไปถึงวัดวัตถุมงคลที่ทำไว้ในเพจเพื่อเผยแผ่บารมีธรรมของพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านก็พยายามจะเอามาลงให้เป็นของมงคลก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ฮ่องกง พอดีมีโอกาสเดินทางมาติดต่อทางการค้ามันมีคำถามเข้ามาว่าเรื่องนี้ผมเคยอัดคลิปวิดีโอไปแล้วเพราะว่าพอดีเกิดเหตุเมื่อวันที่สิบเก้านะขับรถคู่กรณีมาชนท้ายนอนโรงพยาบาลสี่คืนคู่กรณีไม่มาถามอะไรเลยโยนให้ประกันหมดประกันจ่ายแค่ค่าจอดรถสี่สิบวันซึ่งวันที่เกิดเหตุก็คุยกับประกันแล้วคุณฟังดีๆนะประกันจะพูดต่อหน้าคุณอย่างหนึ่งวันที่เกิดเหตุแล้วรายได้ของหนูล่ะซึ่งตัวแทนประกันบอกว่ารอรถซ่อมเสร็จและเรียกค่าเสียหายได้เลยแต่พอรถซ่อมเสร็จกลับได้ค่าจอดรถเรียกเอากับคู่กรณีก็โยนให้ประกันประกันก็ยืนคำเดียวว่าจ่ายแค่ค่าจอดคู่กรณีบอกว่าทำประกันชั้นหนึ่งไว้แล้วก็เรียกเอากับประกันสิถ้างั้นจะทำประกันชั้นหนึ่งไว้ทำไมแบบนี้หนูสามารถทำอะไรได้มีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งจะเรียกร้องเอากับคู่กรณีหรือจะเรียกร้องเอากับประกันภัยคุณจงตั้งสติอย่างนี้ครับว่าเอาประเด็นแรกก่อนเรื่องค่าเสียหายสมมุติว่าค่าเสียหายคุณมีทั้งหมด หนึ่งแสน บาทคุณก็ไปเรียกเอากับประกันแหละดีแล้วถูกต้องแล้วส่วนประกันไม่จ่ายคุณก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปแล้วไปเรียกเอาคู่กรณีคู่กรณีโยนให้ประกันเขาก็ทำถูกแล้วเพราะเขาซื้อประกันภัยไว้แต่ถ้าเป็นผมผมก็ไม่เรียกเอาคู่กรณีหรอกเพราะเขามีประกันภัยแต่มันไม่ได้มีกฎหมายห้ามนะที่จะไม่เรียกเอาเงินกับเขาแต่ทางปฏิบัติอ่ะมันก็ต้องเรียกเอากับบริษัทประกันภัยเป็นหลักทีนี้มาดูประเด็นต่อมาคุณฟังดีๆคุณอ่านดีๆที่เขาถามโดยส่วนใหญ่จะเจอปัญหานี้เยอะมากวันแรกประกันภัยพูดอย่างหนึ่งพอต่อมาประกันภัยพูดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วคุณไปดูสาม อี พี ผมเรื่องค่าขาดประโยชน์การใช้รถมันเป็นอุทาหรณ์หลายๆครั้งครับก็ขอขอบคุณคำถามที่ถามเข้ามาแล้วก็จะมาเป็นประเด็นทำคอนเทนต์ให้วันนี้ก็เอาบรรยากาศรอบๆวัดไปดูก่อนวัดศักดิ์สิทธิ์วัดเก่าวัดแก่ของอันนี้มันใจกลางเมืองฮ่องกงนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดถูกใจไว้ด้วยผมจะพยายามอัดวิดีโอมาให้ดูเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูถ่ายรถเมล์เขาดูหน่อยรถเมล์บ้านเรามีชั้นเดียวเขามีสองชั้น โอเคสวัสดีครับ